สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมเด็กๆนะคะ วาดภาพค่ะเกี่ยวกับพระลอพระเพื่อนพระแพงนะคะ ในงาน สืบสานตำนานรักพระลอนะคะ ค่ะก็กิจกรรมนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่ ดึงดูดเยาวชนนะคะ ให้มาเห็นความสำคัญของ พระลอพระเพื่อนพระแพงนะคะ ซึ่งเป็น ตำนานที่เล่าขานกันมานะคะ ว่าที่ไปที่มานะคะจะเกิดขึ้นแถบแถบบริเวณแถวนี้นะคะ ค่ะในระหว่างที่ ดูเด็กๆวาดภาพไปนะคะ ก็จะ มาเล่าเรื่องราวโดยย่อๆนะคะของลิลิตพระลอนะคะ ให้ฟังกันนะคะเขาบอกว่าลิลิตพระลอเนี่ยเป็นโศกนาฏกรรมความรักของหญิงสองชายหนึ่งนะคะ มีความไพเราะของถ้อยคำงดงามด้านวรรณศิลป์นะคะ แฝงคติธรรม และก็สัจธรรมของชีวิตนะคะ ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสร ซึ่งตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนะคะ จากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ให้เป็นยอดแห่งวรรณกรรม ยอดแห่งวรรณกรรมด้านลิลิตนะคะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะคะสำหรับผู้แต่งลิลิตพระลอนะคะ ก็ไม่ปรากฏนาม แต่สันนิษฐานว่าแต่งขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ เพราะว่าในหนังสือจินดามณีซึ่งแต่งโดยพระโหราธิบดีนะคะในสมัยนั้นในสมัยนั้น ได้ยกโคลงบทหนึ่งในลิลิตพระลอว่าถูกต้องตามแผนบังคับ แล้วก็มีความไพเราะจับใจนะคะ ซึ่งโคลงบทที่ถูกอ้างนั้นก็คือ เสียงรือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผื่อนะคะ มาจากโคลงสี่สุภาพในบทที่สามสิบนะคะ พี่เลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงบอกกับสองพี่เลี้ยงของพระลอนะคะ ถึงสาเหตุที่เจ้านายของตนหลงไหลในรูปลักษณ์ของพระลอจากเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันที่สนั่นล่าอยู่ในขณะนั้นนะคะ ส่วนผู้แต่งที่ไม่ปรากฏนามนะคะ แต่ในโคลงบทสุดท้ายของเรื่องระบุว่าแต่งโดยมหาราชและเยาวราช เป็นผู้จดคือจบเสร็จมหาราช เจ้านิพนธ์นะคะ ยอยศพระลอคนหนึ่งแท้ พี่เลี้ยงอาจเอาตนตายก่อนพระนา ในโลกนี้สุดแล เลิศล้ำคุงสวรรค์ จบเสร็จเยาวราชเจ้าบรรจง กลอนกล่าวพระลอย ยงยิ่งผู้ ใครฟังย่อมไหลหลงรืออิ่มฟังนา ดิเรกแรกรักชู้เหิมแท้รักจริงนะคะ และเยาวราชผู้จดก็คือเจ้าฟ้าอภัยยศพระอนุชา ก็สันนิษฐานว่ามหาราชในที่นี้ก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ พูดถึงเรื่องราวของลิลิตพระลอนะคะก็จะไม่ขอนำเสนอในที่นี้นะคะก็เนื่องจากว่าค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะแต่ความดื่มด่ำในอรรถรสของลิลิตพระลอเนี่ยที่ติดต่อกันมาเป็นเวลานานเนี่ยนะคะทำให้บทประพันธ์เรื่องนี้เกิดความเชื่อนะคะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ เช่นเดียวกับขุนช้างขุนแผนนะคะจึงมีการสันนิษฐานว่าสถานที่ในเรื่องลิลิตพระลอมีอยู่จริงนะคะนั่นก็คือเมืองสรองนะคะหรือปัจจุบันที่เป็นอำเภอสองจังหวัดแพร่นี่แหละค่ะ ซึ่งมีแม่น้ำกาหลงไหลผ่านตามในเรื่องนะคะจึงมีการสร้างอุทยานลิลิตพระลอขึ้นนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกลางนะคะ อำเภอสองจังหวัดแพร่นี่เองนะคะภายในอุทยานนะคะก็จะประกอบไปด้วยอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ซึ่งก็คือพระลอพระเพื่อนพระแพงนะคะในฉากที่ทั้งสามองค์ยืนอิงพิงกันตายนะคะแล้วก็มีแก่แก้ว ที่ปู่เจ้าสมิงพรายใช้หลอกล่อพระลอนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจำลองถ้ำของปู่เจ้าสมิงพรายนะคะซึ่งภายในถ้ำก็ได้จัดแสดงภาพประติมากรรมฝาผนังนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ วรรณคดีลิลิตพระลอนะคะ ด้านนอกก็จะมีอาคารมีการจัดแสดงประวัติและก็วัตถุโบราณที่ขุดพบในบริเวณอุทยานนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดแพร่นะคะ ซึ่ง ภายในถ้ำเนี่ยเรื่องราวของถ้ำเนี่ย ทางของ ครูโสรยา ชาแนลก็ได้นำเสนอในคลิปนะคะเดี๋ยวก็จะแปะ ให้ไว้ด้านบนนะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะซึ่งพูดถึงลิลิตพระลอนะคะเป็นวรรณคดีประเภทลิลิตที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะเป็นแบบอย่างของลิลิต ต่อๆมานะคะแต่ก็มีนักวรรณคดีบางส่วนที่เห็นว่าเป็นเรื่องของกามารมณ์นะคะไม่ควรจะนำมาเล่าอย่างเปิดเผยนะคะเพียงแต่ว่าลิลิตพระลอเนี่ยก็ไม่ได้เล่าอย่างลามกอนาจารนะคะหากแต่ว่าจะใช้สัญลักษณ์ให้คนได้อ่านแล้วก็เกิดจินตนาการนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในวรรณคดีไทยอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าบท อัศจรรย์นะคะจากวรรณคดีลิลิตพระลอนะคะก็จะมีบท บางความอย่างเช่นบทโศกบทพรรณนาความรักนะคะแล้วก็บทคติธรรมนะคะในที่นี้เราจะนำตัวอย่างบทคติธรรมมานำเสนอนะคะอย่างเช่น พระลอตรัสต่อพระนางบุญเหลือตอนที่เสด็จออกจากเมืองนะคะ บอกว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญยังเที่ยงแท้ คือเงาติดตัวตรังตรึงแน่นอยู่นา ตามแต่บุญบาปและก่อเกื้อรักษานะคะ หรืออย่างเช่นนายแก้วนายขวัญนะคะนางรื่นนางโรยกล่าวเตือนสติต่อกันเพื่ออดใจไม่แสดงความรักต่อกันในตำหนับของพระเพื่อนพระแพงนะคะเป็นการแสดงความเคารพและจงรักภักดีต่อเจ้านายและสถานที่สำคัญนะคะ เช่นบทที่ว่าเรานี้เราเผ่าผู้ภักดี ผิดเท่าธุลีกลัวเกลียดใกล้ ผิผิด กึ่งเกสีแหน่งว่าตายนา ดีกว่าเป็นคนให้ท่านขี้หลังตน ก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวโดยย่อๆนะคะของ ลิลิตพระลอนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะรู้เรื่องราวเพิ่มเติมก็ไปหามาอ่านกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำภาพบางส่วนนะคะของ ภายในงานมานำเสนอนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนที่จัดให้เด็กได้มาวาดภาพกันนะคะ
มา มาเที่ยวพาหลานๆมาเที่ยว <laughs> ค่ะอ๋อดูได้เลยค่ะ
ค่ะด้านนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ของพระเพื่อนพระแพงนะคะซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของทางเข้าถ้ำปู่เจ้าสมิงพรายนะคะอันนี้คือทางเข้าถ้ำปู่เจ้า สมิงพรายนะคะ ซึ่งคลิปภายในถ้ำเนี่ยครูโสรยาได้นำเสนอไปแล้วนะคะมีเรื่องราวและกิจกรรมภายในก็ลองไปติดตามกันดูนะคะ เป็นไงกันบ้างคะถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ